วัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้น้องมาอัปเดตนะครับนาเหรียญพลิกชีวิตของหลวงปู่อิ่มมาให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ก่อนรุ่นจะใหม่จะมาครับกับนะฮะพระสมเด็จนะครับอ่าแปดเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นพระสมเด็จของหนุมานแผงฤทธิ์นะครับสามนะฮะสามท่านนะครับนะพระอาจารย์ต้อมนะครับพระอาจารย์สุริยันและหลวงปู่ศิลานะครับผ่านรุ่นหนุมานแผงฤทธิ์ฝากติดตามไว้ในวันนี้นะครับ ส่วนเช้านี้ครับเรามาอัปเดตกันก่อนนะครับกับรุ่นพลิกชีวิตครับนะฮะบอกเลยว่านะอีกหนึ่งรุ่นทีเด็ดครับเหลือไม่มากแล้วนะครับ มาลองรับชมกันนะครับพี่ๆในราคาแบ่งปันเหมือนเดิมครับ เรามารับชมรายการแรกกันเลยครับ รายการนี้เป็นเนื้อทองประธานหน้ากากนวะครับนี่นะฮะคมๆสวยๆเลยนะครับ มีรอยขีดนิดนึงนะครับ รายการนี้คนเบอร์สองศูนย์นะครับ รายการนี้มีรอยขีดนิดนึงมาตั้งนานแล้ว รายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆเท่าทุนนะฮะขอที่นะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่าทุนนะฮะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทพอครับ รายการที่หนึ่ง ต่อมาครับรายการที่สองครับ รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนผิวลุ้ง เลข code number หมายเลขแปดสิบห้าครับ รายการนี้พี่ลงยาแดงฝังพลอยสวยๆฝังเพชรสวยๆฮะ รายการนี้ขอที่สองร้อยพร้อมจะส่งให้ครับ ขอที่สองร้อยพร้อมจะส่งให้ครับ องค์ไหนสองร้อยนะฮะพี่ชายสามารถจับคู่สามร้อยห้าสิบบาทได้เลยนะครับ องค์ไหนสองร้อยห้าสิบบาทพี่ชายจับคู่สี่ร้อยได้เลยนะครับนะนี่นะฮะสวยๆนะครับ ต่อมารายการถัดไปครับเป็นรายการที่สามนะครับ รายการที่สามมาเป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินลงยาฟ้า เลขคุณเบอร์สองหนึ่งหกครับ ด้านหลังไอ้หนึ่งสองด้านหลังเป็นพระปิดตาฮะโอ้โหสวยๆครับ รายการนี้เนื้ออัลปาก้าแบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทครับนี่ฮะพี่ชายดูความสวยได้เลยนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่ชายนะฮะเป็นรายการที่สี่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลมดำลงยาเขียวเหนียวซับครับนะอยากจะแกะให้พี่ได้ดูนะฮะ นี่ฮะรายการนี้เป็นลงยาเขียวเหนียวซับครับ นี่ฮะโอ้โหเลข code number ยี่สิบสองครับรายการที่สี่องค์นี้แบ่งปันที่สองร้อยบาทจับคู่สามร้อยห้าสิบบาทได้เลยนะพี่นะรายการที่สี่ครับ รายการที่ห้าครับเดี๋ยวน้องแกะให้นะครับน้องแกะให้ชมพี่อยากให้ชมแบบสวยๆกันเลยนะครับ รายการที่ห้าครับพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองประธานเนี่ยฮะ หน้ากากนวะนี่ครับเนื้อทองประธานหน้ากากนวะนี่ฮะโอ้โหสวยๆนะครับรายการนี้แบ่งปันที่สองร้อย ยี่สิบบาทพอนะครับสองร้อยยี่สิบบาทพอเนื้อทองประธานหน้ากากนวะสวยๆอย่างนี้พี่นะครับรายการที่ห้า ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปนะครับเป็นรายการที่หกนะครับรายการที่หกโอ้โหองค์นี้สวยๆเลยนะครับนะแป๊บนึงนะพี่นะ รายการนี้เป็นองค์ที่หกนะครับเนื้อ นวะครับโอ้โหรายการนี้นวะพี่ลงยาม่วงหน้ากากเงินแท้ปัดสตินเลขโค้ดเบอร์เก้าสิบแปดครับนี่หน้ากากเงินแท้นะพี่นะปัดสตินนะครับ นี่ฮะเนื้อนวะองค์นี้ผมขอที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับขอสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่หกครับ ต่อมาครับรายการที่เจ็ดครับรายการที่เจ็ดนะครับเป็นนวะอีกหนึ่งองค์ครับพี่ที่นะครับรายการที่เจ็ดเป็นนวะอีกหนึ่งองค์แต่รายการนี้ลงยาฟ้าเลขค้นเบอร์หมายเลขแปดสิบสองหน้ากากเงินแท้ปัดสตินครับนะฮะองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าพี่ยกคู่ผมให้คู่นี้ที่หกร้อยนะครับผมให้คู่นี้ที่หกร้อยบาทนะอย่างสวยพี่รายการที่หกกับเจ็ดครับ ต่อมาครับเรามารับชมรายการที่แปดหน่อยพี่นะครับรายการที่แปดจะมาเป็นกะไหลเงินนะครับด้านหลังจะเป็นพัดยศนะครับ นี่จะไม่เหมือนองค์อื่นที่เป็นพระปิตารายการกะไหลเงินเป็นหลังพัดยศนะครับหน้ากากชุบน้ำทองฮะรายการนี้นะครับแบ่งปันพี่ๆที่องค์ละสามร้อยบาทนะครับแบ่งปันพี่ๆที่องค์ละสามร้อยบาทจับคู่ได้นะครับจับคู่ได้ผมให้ห้าร้อยนะครับจับคู่ได้ผมให้ห้าร้อยนะครับรายการบดๆแบบนี้พี่นะครับเหมือนเนื้อเงินเลยครับพี่ชายรายการที่แปดนะครับนะสามร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปเป็นรายการที่เก้านะครับเป็นรายการเดียวกับเมื่อสักครู่แต่รายการนี้เป็น ลงยาเขียวเหนียวซับครับองค์ละสามร้อยบาทเช่นเดียวกันพี่ชายเลข code number หมายเลขสิบเอ็ดจับคู่ห้าร้อยบาทเหมือนเดิมรายการนี้ลงยาเขียวเหนียวซับครับรายการที่เก้านี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนี่ครับเป็นรายการที่ สิบฮะ รายการที่สิบก็เป็นรายการเดียวกันนะพี่ชายนะครับแต่รายการนี้เป็นลงยาเหลืองหน้ากากชุบน้ำทองฮะเลข code number หมายเลขสี่ตัวเดียวหลักเดียวพี่โอ้โหโคตรสวยฮะ สวยจริงนะพี่นะรายการนี้สามร้อยบาทจับคู่ห้าร้อยบาทเหมือนเดิมครับมีอยู่สามองค์เท่านั้นพี่นะครับเขียวเหลืองฟ้าครับนี่ฮะสวยๆเลยพี่ชายรุ่นนี้นะครับสำหรับรุ่นพลิกชีวิตครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการถัดเป็นไปนะฮะเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารเลข code number หมายเลขแปดสิบเจ็ดครับรายการนี้ลงยาเขียวเหนียวซับรายการนี้แบ่งปันพี่ๆที่สองร้อยบาทนะครับรายการที่สิบเอ็ดครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสองครับรายการที่สิบสองรายการนี้เป็นเนื้ออาบาก้าซาตินเลขค้นเบอร์เจ็ดสิบแปดรายการนี้เป็นลงยาเขียวขอแบ่งปันพี่ๆที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าครับ รายการที่สิบสามกับสิบสี่นะครับขอเปิดแบ่งปันคู่นี้นะครับสิบสาม สิบสี่ถ้าซื้อแยกผมให้องค์ละสองร้อยบาทแต่ถ้าซื้อรวมผมให้คู่นี้พิเศษให้พี่ๆครับกับรายการเนื้อสตะนะฮะฝังเพชรสี่แสนกับเนื้อสตะนะฮะ นี่ต่อคดถุงเงินถุงทองด้วยนะครับนี่ฮะอ่าลองเลือกดูพี่ชายนะถ้าชอบนะครับรายการที่ชุบหน้ากากชุบน้ำทองกลับรายการฝังเพชรนะครับสี่แสนนะครับรายการนี้ผมเปิดยกคู่ให้ราคาพิเศษโดนอากาศนิดนึงนะครับรายการนี้ผมให้พี่ๆคู่ละสามร้อยบาทนะครับคู่ละสามร้อยบาทคู่นี้ให้พิเศษครับรายการที่สิบสาม สิบสี่ฮะ ต่อมาครับรายการที่สิบห้า นี่ฮะ รายการที่สิบห้าน้องขอแกะนิดนึงรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารหน้ากากเงินแท้นะฮะลงยาจีวร ลงยาธงชาติครับรายการนี้เลขค้นเบอร์เก้าสิบแปดเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทบอกผมแบ่งปันให้พี่ๆพิเศษนะครับรายการนี้หน้ากากเงินแท้นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการถัดไปเป็นเนื้อมหาชนวนลงยาฟ้าเลขค้นเบอร์หมายเลขสองหกเอาไปพี่ชายสองร้อยบาทครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการถัดไปเป็นรายการที่ สิบเจ็ดฮะ รายการที่สิบเจ็ดรายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อสามกษัตริย์เงินทองนาคเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบลงยาน้ำเงินครับนี่ฮะเงินทองนาคเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบลงยาน้ำเงินพี่โคตรสวยฮะบอกได้คำเดียวว่ายังสวยครับรายการนี้เนื้อสามกษัตริย์ผมขอราคาที่สามร้อยบาทเท่านั้นขอที่สามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ชายนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับนะรายการต่อไปเป็นรายการที่ สิบแปด สิบแปดรายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์เลขค้นเบอร์สี่สิบสามลงยาเขียวเหนียวซับขอที่สองร้อยครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเก้ารายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนลงยาแดงนะเลขค้นเบอร์หมายเลขสี่ตัวเดียวขอที่สองร้อยบาทครับ จับคู่สามร้อยได้เลยนะครับจับคู่สามร้อยได้เลย ต่อมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนฝังเพชร สี่ แซด เก้า สีอกขาวลงยาจีวรครับ นี่ฮะ รายการที่ยี่สิบนะพี่ชายรายการนี้นี่ โอ้โหฝังเพชรสีแซดนะเต็มสังนะ เต็มระบบเนี่ยฮะเลขคนเบอร์สี่สิบสองครับรายการนี้ขอแบ่งปันเบาๆพอพี่นะครับขอแบ่งปันให้พี่ๆเบาๆที่ สองร้อย แปดสิบบาทครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาธงชาติครับ นี่ฮะ เลขคนเบอร์หกศูนย์ครับรายการนี้เนื้ออัปปาก้าเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทจับคู่สี่ร้อยได้เลยนะฮะ นี่ฮะสวยๆต่อมาครับรายการที่ยี่สิบสองครับรายการยี่สิบสองเนื้อทองแดงมันปูลงยาธงชาติหน้ากากสามกษัตริย์ฮะ นี่ฮะหลังยันจมพี่เล็กคนเบอร์เจ็ดสิบหกคอที่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับขอสองร้อยแปดสิบบาทรายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสามครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟเลขคนเบอร์หมายเลขห้าหน้ากากนวะลงยาส้มพี่โคตรโหดพี่รายการนี้เอาไปสองร้อย ยี่สิบบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการถัดไปเป็นรายการที่ ยี่สิบสี่กับยี่สิบห้านะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าผมจัดโปรโมชั่นให้คู่นี้ผมขอสามร้อยนะครับคู่นี้ผมให้สามร้อยครับนะลงยาฟ้ากับน้ำเงินรายการทองทิพย์พี่ชายนะครับรายการนี้จะเป็นรายการที่ ยี่สิบสี่กับยี่สิบห้าครับ ต่อมาครับรายการยี่สิบหกครับนะรายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาฟินิกซ์เลขโค้ดเบอร์เก้าสิบหกรายการนี้ขอสองร้อยครับ รายการต่อไปครับรายการยี่สิบเจ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลมดำลงยาเหลืองเลขโค้ดเบอร์สี่สิบหกขอที่สองร้อยบาทจับคู่ได้นะครับ ต่อมาครับรายการสุดท้ายรายการยี่สิบแปดรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลมดำหน้ากากนี่ฮะ รายการนี้นะครับนะเนื้อนวะเลขผลเบอร์หมายเลขสองสี่ครับไม่ใช่ทองแดงนะพี่เนื้อนวะขอโทษด้วยนะครับนี่รายการนี้นวะขอที่สามร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับนวะนะหลงมาองค์หนึ่งพี่นะครับโทษทีพี่นะครับ นี่ฮะวันนี้ก็มีมายี่สิบแปดรายการนะครับลองเลือกชมดูไหมพี่นะครับหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับ